พี่โตครับในหัวข้อเรื่องเล่าของการปะทะกับสัตว์รูปร่างเหมือนสุนัขอะที่เฝ้าประตูบริวารของเทพกรีกโลกทิพย์อะครับ เอ่อในเขตแดนโอลิมปัสนะครับที่พี่โตเกริ่นเอาไว้เนี่ยครับพี่โตเล่ารายละเอียดให้ฟัง
ครับผม นี้ผมก็ได้เกริ่นให้น้องจดไว้นะครับ
ครับ
หัวข้อเวลาแบบ คิดอะไรออกเรื่อยๆ คือว่าเออมันเป็นสิ่งที่รับรู้มานานหลายปีนะครับ มันผ่านมาเรื่อยๆนะครับ บางทีบางเรื่องผมหลายเรื่องมากที่ผมไม่จำนะ ผมไม่ยึดติดเลยนะครับผมที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมจากประสบการณ์เท่านั้นเอง หยิบยกมาบางเรื่อง อืมนะครับผมมันมีหลายเรื่องมากนะ ผมไม่สามารถหยิบยกมาทั้งหมดนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะกินตายมาก แล้วก็มีอภินิหารนะครับผม เรื่องนี้ก็ฟังเป็นนิทาน ฟังเพื่อความบันเทิง อืม ถ้ามีสติปัญญาสอดแทรกก็เอาไปใช้ก็พอนะครับผม แต่ผมก็แต่ อี พี นี้ก็พูดเผื่อใครชอบรูปแบบนี้นะครับผม ก็มารับฟังไปพร้อมกันนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบปีกว่าๆเช่นกันครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นเพราะจิตที่ผมไปรับรู้ที่ไปทำหน้าที่อ่ะ มันไปที่พี่ไปอ่ะ ไปมิติหนึ่ง
ครับ
เออ มิติหนึ่ง แล้วก็สถานที่อย่างนั้นอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ยังไม่ข้ามเข้าไปสู่มิตินั้นนะ มันเป็นห้องแบบห้องเก่าแก่พิพิธภัณฑ์
ครับ
อ่า ที่จัดแสดงรูปภาพรูปอะไร
ครับ
ใน ในอาคารสถานที่แห่งหนึ่ง จิตผมอะเข้าไปอยู่ตรงนั้น ผมก็เดินดู เออ มันก็เหมือนมีเป็นอาคารไม้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพตั้ง เหมือนกับเป็นบรรพบุรุษของใครก็ไม่รู้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีรูปภาพเก่าๆ มากมายนะครับ เกี่ยวกับเทพทางกรีกนะครับผม
อืม
อืม แล้วผมไปสะดุดตากับรูปภาพหนึ่ง รูปภาพหนึ่งทางเทพของทางกรีกนะครับ ทีนี้จิตมันวาร์ปเข้าไปในรูปภาพนั้นเลย
อืม
ปึ๊บเข้าไปเลย มันเป็นมิติที่ซ่อนที่ต้องเชื่อมกับรูปภาพ
ครับ ครับ
อืม ก็คือก็ไปทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณเช่นเคยนะครับผม เออ มันไปโผล่อีกที่ที่หนึ่ง อืม ที่เขาบอกในตำราแดนโอลิมปัสของเทพกรีกนะครับ มีจริงนะ เป็นโลกของเหมือนสวรรค์ อืม เป็นมิติภพภูมิที่เหล่าเทพทางกรีกโบราณ อารยธรรมโบราณ ที่เคยทำหน้าที่ตรงนี้มา
ครับ
แต่ละยุคสมัย ผมก็เคยอ่านผ่านๆมานะครับ แต่ไม่ได้อ่านบ่อย แล้วก็เคยดูหนังพวกนี้มานะครับ แต่ตอน สิบกว่าปีที่แล้วไม่ค่อยได้ดู เพิ่งมาดู ห้าหก ปีนี้เอง
อืม
อืม ตอนที่ไปรับรู้มา ไม่ได้เชื่อเลยนะว่าพิจารณาอะไรวะ
ครับ
อืม เวลาจิตเข้าร่างมาก็ลืมตามา พิจารณาสักครึ่งชั่วโมง อืม แกก็ยังไม่เชื่อ <chuckles>
อืม
เออ เออ ทุกอย่างอะมันถูกกลั่นเกลาปัญญามานะ กว่าที่พี่จะเชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
เออ ที่อะไร แต่การเชื่อพี่ พี่ก็ละหมดนะ
ครับ
ไม่ได้เอามาเป็นตัวตั้งตัวตีหรือเป็นอัตตานะ แค่มาเล่าสู่กันฟัง ไปใน เข้าไปในรูปภาพนั้นเหมือนวาร์ปเข้าไปอะ สู่มิตินั้นมันเป็นแดนที่แบบธรรมชาติมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตในอาคารอะ อืม ก็คล้ายเหมือนในหนังเลย
ครับ
แต่มันค่อน ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์กว่า มีความหะ
ครับ
มหัศจรรย์แบบ อืม ในความ เขาเรียกว่ามันเป็นโลกทิพย์อะ
ครับ
เออ ที่มันมีสมบูรณ์กว่าโลกมนุษย์ คือมันมีความมหัศจรรย์ที่แบบ เออ ในรูปร่างทำ เออ ในแบบ ความเป็นธรรมชาติใน
เทพนิยาย งี้ใช่ไหมครับ ประมาณ
เออ ใช่ ในอาคารสถานที่อย่างเงี้ย
ครับ
เออ มัน มันไม่เหมือนในโลกเราอะ เอออย่างเงี้ย
ครับ
พูดง่ายๆอะ แล้วไป พี่ก็เข้าไปในสถานที่โบราณ แล้วก็จะเข้าไปมัน มันติดกับธรรมชาติเหมือนมีภูเขามีอะไรเนาะ
ครับ
เออ พี่เข้าไปในแดน แดนเขาเนาะ
ครับ
ทีนี้มีสัตว์ตัวหนึ่ง ออกมา ปึ๊บ โผล่มา เออ มา ไอ้เราก็ เอะใจ แต่ไม่ได้ถอย ก็พิจารณาไปรูปร่างเหมือนอะไรรู้ไหม
อืม
เหมือนหมา
เหมือนหมา
หมา
ครับ
หมาที่มีความดุร้ายและทรงพลัง อืม ตอนแรกอะไม่รู้หรอกว่าใครเลี้ยงหรือมาจากไหนนะ เออ ทีนี้เขาก็ดุ เขาก็หวงที่ไม่ให้เข้าอะ
อืม
ไม่อะไรเข้า อืม ค่อนข้างอย่างเงี้ย ก็เหมือน ก็พยายามพูดทางจิตกับเขาว่ามาดี แต่ไม่หยุด แต่ตะโจนหาผมเลย
ครับ
นะครับ ไม่ให้ทันตั้งตัวเลย ไม่ เออ ไม่แบบนี้เลย ไม่ประนีประนอมเลยอะ เงี้ย
โอ้โฮ ครับ
เมื่อใครบุกรุกมาเขาจัดแหลกอะเหมือนกับ
ครับ
เออ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หวงห้ามเนาะ
ครับ
ในดิน ในดินแดนนั้นน่ะครับ แต่สัตว์ตัวเนี้ยเป็นสัตว์ที่เทพเลี้ยงไว้ที่เฝ้าสถานที่แห่งนั้น
ครับ
มีเยอะนะ ที่พี่เจอแบบรูป รูปแบบอย่างเงี้ย ในภพภูมิ
อืม
มิติอื่นนะที่เคยเจอมา
ครับ
อืม แล้วก็ทุกที่จะไม่เหมือนกัน บางทีก็มีงูยักษ์ งูโบราณ หรือแบบ
ครับ
สัตว์อะไรแปลกๆ เออ
อืม
เออ ที่เฝ้า
ครับ
อืม ที่เป็นสัตว์เทวะ หรือเป็นสัตว์กึ่งอสูร อ่า ที่เทพที่กายทิพย์อะไรเลี้ยงไว้นะครับผม เทพนี้ก็ยังอยู่ในวัฏฏะสงสารนะ
ครับ
อาจจะมีความบริสุทธิ์พลังอำนาจในโลกเขาก็จริงนะครับ แต่ก็ยังมี กิเลสมีอำนาจได้นะครับ นะครับ ถ้าจิต เอ่อ ยังมีความหลงใหลไม่ได้มีการพัฒนายกระดับจิตนะ แต่บางเทพก็ต้องมีคุณธรรม ก็ต้องแยกแยะให้ออกนะครับ อืม ผมจะไม่เหมารวมเนาะ
ครับ
เอาพูดง่ายๆ คนที่เลี้ยงไว้อาจจะเป็นเทพ มีคุณธรรม
ครับ
เราพอเข้าใจไหม เออ แต่สัตว์ที่เลี้ยงไว้อะ เหมือนกับ มีหน้าที่ เขาต้องทำตามหน้าที่อะใครมาเขาก็
ครับ ครับ
ไม่พูดไม่คุยอะ ไม่ต้องคุยอะ เออ คุณมาถึงที่นี้ได้อะ
อืม
ฉันให้คุณเข้าอะ เออเป็นที่ที่หวงห้าม
อืม
ที่ศักดิ์สิทธิ์อะ
ครับ
ของแหล่งพลังงานของดินแดนนั้นอะ
อืม
แล้วพี่เข้าไป เขาก็ต้องไอ้นี้ มาธรรมดา เขาก็ต้องจู่โจมธรรมดา เขาก็ต้องป้องกันตามที่ธรรมดา
ครับ
พี่พยายามใช้เมตตาแล้ว แต่เขาไม่นี้ อืม เขาไม่หยุด ก็มีการปะทะกันสู้กัน
ครับ
อืม สู้กันก็ อืม ก็หลบก็อะไร เออ แต่ก็ไม่เชิงหลบนะครับ มัน มันต้องใช้อาวุธอะไรป้องกันหน่อย
ครับ
แต่อาวุธผมไม่ได้ถืออะไรไปนะ
อืม
แค่เรานึกมันก็เกิดขึ้นแค่เรานึกจิตนึกอะไรมันก็เกิดขึ้นเอง
ครับ
เป็นอะไรขึ้นมาได้นะครับผม
อืม
มันใช้บุญญาฤทธิ์ทางจิตเนี่ยมันไม่ต้องมาแบบ
มันเป็นของคู่บารมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ อยู่ดีๆมันก็นึกอะไรมันขึ้นมาเอง เพราะว่าเราเคยบำเพ็ญอะไรมาเนาะ
ครับ ครับ
อืม โอ้โฮ เขาก็พยายามกัดผมใหญ่เลย
อือฮึ
กัดกัดแบบจะเอาแบบ อืม เอาให้ตายอะ พูดง่ายอย่างเงี้ยเอาแบบให้อยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
เออ แบบ เท่าที่ผมมองสภาพแวดล้อมภายทั่วๆนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ มันมีซากสัตว์ซากอะไรด้วยนะ ซากกระดูก
อ๋อ ที่หลงเข้าไป <chuckles>
เออ ที่อาจจะ
ครับ
อาจจะเป็นเขตหวงห้ามของเขาอะ เออ ที่ถูกจัดการ <chuckles> เออ
ครับ
เออ เงี้ย พี่เข้าใจนะ คือเทพที่เลี้ยง อาจจะตั้งจิตตั้งระบบให้สัตว์ตัวนี้ทำหน้าที่แบบนี้
ครับ
เออ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปในเขตหวงห้าม
อืม
โดยได้รับอนุญาต มันมีจริง
ครับ
เออ ใครเข้ามาถึงตรงนี้ได้นะ ต้องไอ้นี้หน่อย
อืม ครับ
ต้องแบบจัดการหน่อย
ครับ
เออ แต่การเห็นซากสัตว์ซากอะไร ซากคน มีซากคนด้วยนะ แต่ซากเหมือนจิตวิญญาณมากกว่าที่ให้พี่เห็น
โอ้โฮ ครับ
อืม ไม่ใช่คนหรอก
อืม
เพราะว่าโลกนั้นมันก็ยังมีภาพ มี อ่า รูปร่างอะไรที่มันเหมือนคนได้เนาะ
ครับ
พอไปทางจิตมันก็ มันต้องมีอะไรทางเหมือนทั้งโลกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในนั้นมันเป็นโลกทิพย์ไง เออ สู้กันไม่นานครับ สู้กันแล้วผมก็ไม่ได้อยากที่จะมาสู้นะ ไอ้นี้ผมพูดผมไม่ได้อวดฤทธิ์อวดตนอะไรนะครับผม เรื่องนี้มันเกิดมานาน แล้วมันชัดเจนมาหลายปีมากครับผม เกิดปัญญา คือผมเกาปัญญามาตลอดนะ อืม เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ผ่านการกลั่นกรองมาทั้งหมดทั้งสิ้น มีมูลเหตุความประสบการณ์จริงมานะครับผม แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ อืม อีกที แต่ผมให้เอาข้อดีไปก็พอนะ นะครับ ทุกคนไม่ต้องเชื่อนะครับ ฟังเป็นนิทานบันเทิงก็พอ ตัวพี่เองก็ไม่อยากจะสู้กับเขา
ครับ
เออ ทีนี้เขาไม่หยุดนะ มันก็ต้อง
ต้องปราบทิฐิหน่อยใช่ไหม
ปราบทิฐิ เรียกจักร
ครับ
เหมือนกับ เออ ไม่ได้ ไม่เชิงกำหนดจิตนะ มัน ปึ๊บ มันขึ้นเลย จักร มีจักร เคยเห็นจักรไหม?
ครับ
อืม เราคงนึกภาพออกไม่ยาก จักรเนาะ
ครับผม
จักร จักรแบบคมมาก มากเลยนะ ใหญ่ประมาณแบบ เนี่ย ประมาณมากกว่าลูกฟุตบอลน่ะ
ครับ
อืม จักรขึ้นมาอยู่ตรงฝ่ามือ นั้น หมาตัวนั้นเห็น แต่ที่จริงจะเรียก เขาจะเป็นกึ่งของกึ่งเทพกึ่งอสุรกายสัตว์ตัวนั้นนะ
อืม
อืม มี มีความเป็นเทพ มีความ
ครับ
เป็นอสุรกายในตัวนะ เออ แล้วไม่ใช่
เทพอสูร
อืม มีฤทธิ์มากด้วย
ครับ
ไม่แปลกเลยว่ามีซากอะไรเต็มเลยนะ
อืม
เมื่อจักรขึ้นมาแล้วอะ เออ แบบ ไม่หยุดใช่ไหม ก็ ก็ปล่อยไป ก็ปล่อยไป ตอนแรกผมป้องกันอย่างเดียวนะ ผมพยายามที่จะ เออ ประนีประนอมใช้ความเมตตา แล้วในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง มันต้องปราบทิฐิ
ครับ
อืม แต่สัตว์ตัวนี้ที่ผมมองตอนแรกเนื้อในเขาไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คิดนะ
อืม
เขาเคารพคนมีคุณธรรมบารมีแต่ด้วยเหตุด้วยผลอะไรบางอย่างเขาอาจจะไม่เข้าใจในตัวพี่
ครับ
สิ่งที่พี่บำเพ็ญมา แล้วเกี่ยวข้องอะไรตรงนั้น
ครับ
เออ เลยแบบ เลยแบบเข้าใจผิด
ครับ
อืม เป็นอย่างนี้เยอะนะ
อืม
อืม แล้วก็เกิดการลองวิชากันในทีนี้ เคยปะทะกันเลย อืม ปล่อยจักรไปแล้วอย่างเงี้ย จักรตัวนั้นก็หมุนไม่หยุดด้วย หมุนไม่หยุด สัตว์ตัวนั้นไปไหน จะหลบอะไรก็ตามไป
อืม
เออ ตามไป ไปตลอดคือไม่หยุด
ครับ
อืม ก็แบบเขาก็พยายามหลีกเลี่ยง คือผมไม่ได้ปล่อยด้วยอารมณ์ปล่อยอะไรนะ ปล่อยด้วยคุณธรรมที่จะปราบทิฏฐิแล้วไม่ได้ต้องการฆ่าเขา
ครับ
ทีนี้เขาก็ไม่หยุดอีก อืม แล้วปล่อยจักรไปไม่ใช่ปล่อย ปล่อยไปเต็มกำลังนะ ปล่อยไปในระดับที่แบบเหมาะสม ไม่ใช่เอาความหนักแน่นทีเดียว ทีนี้ปล่อยไประดับนี้ยังไม่หยุดอีก อ่ะ เพิ่มอีก
ไต่ระดับไปเรื่อย ๆ <chuckles>
เพิ่มอีก เพิ่ม
ครับ
ใส่พลังจิตเข้าไป ทีนี้ไปโดนคอเขา หันเงี้ยคอหลุดเลย
โอ้ ครับ
คอ คอหลุดเลย หลบไม่ได้เลยแบบ
ครับ
เออ แบบ คอหลุดแล้วทีนี้ก็ คอหลุด ก็ตกดินเลย ปึ๊บ ตกดิน แต่เขายังไม่ตายนะ
อ้าว
เออ ยังคอหลุดอีกเขาก็
ครับ
อืม <chuckles> อี พี นี้อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะแต่ฟังให้จบ
<chuckles> ครับ
นะครับ อืม ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเขาแบบนั้นนะครับ แต่ ก็มีการช่วยเหลือเขาทีหลัง ไม่ใช่ที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นตายแบบนั้น
ครับ ครับ
หรือยังไงนะครับผม การสู้ทางจิตมันสู้เร็วนะ ปุ๊บปั๊บ
อืม
ปุ๊บปั๊บ มันเหมือนอาจจะช้าแต่เร็วนะ
ครับพี่
แบบไม่กี่กระบวนท่าเองจบแล้วเงี้ย
ครับ ครับ
เออ เมื่อคอเขาขาดแล้ว ทีนี้นายเขามา
อืม
เทพที่ดูแลที่ตรงนั้นเขามา
ครับ
ถ้าผมจะไม่ ไม่ผิดเป็นเทพสงครามของกรีกโบราณ
อืม
เทพสงคราม
ครับ
นะ เขาออกมา เขาออกมาคือตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก แต่ก็รูปร่างก็คล้ายมนุษย์ แต่กำยำมากเหมือนชุดนักรบเลย
ครับ ครับ
อืม เหมือนกับลอยมาแบบไอ้นี้โผล่มาปุ๊บ พลังงานแบบตรงนั้นบูมเคลื่อนไหวเลยแบบ
ครับ
แหม อย่าบอกว่าผมดูหนังมากเกินไปนะ <chuckles>
<chuckles>
มัน เออ ผมก็บอกแล้วว่า เออ อย่าเพิ่งเชื่อ
ครับ
เอาสติดีๆ หรือความบันเทิง ความสนุกสนานอะไรที่มันปรับจิตอารมณ์ไปใช้ก็พอนะครับผม เรื่องทุกเรื่องมีมูลเหตุมาหลายสิบปีครับผม ไม่ใช่เชื่อปั๊บเลยมาเล่าปั๊บนะ อืม เมื่อนาย เมื่อเทพ เมื่อเทพเขาปรากฏที่ดูแล เขาก็ไม่ได้ทำอะไรพี่นะเขามองพี่แป๊บหนึ่ง
อืม
อ๋อ คือเข้าใจกันน่ะ อ๋อ
ครับ
เหมือน
เขาเข้าใจเหตุการณ์ใช่ไหมครับ?
เข้าใจ คือเขาเข้าใจ แล้วเขาก็แบบขอโทษพี่
อืม ครับ
ถ้าถามว่าพูดภาษาอะไร ก็ภาษาไทยนี่แหละ
ครับ
<chuckles> เออ
อืม
จิตไป ไปขนาดนั้นมันแปลงสารได้
ครับ
ไม่ว่าจะพูดภาษาอะไรมันสามารถสื่อสารกันได้
ครับพี่
จิตเนี่ยจะเป็นกลาง มันจะแปลสารภาษาไหนมันจะคุยเข้าใจกัน
ครับ
เออ นะ
อืม
มันจะเอาภาษาอิงมาภาษาไทยก็ได้ หรือเราจะไปภาษาที่เขาพูดก็ได้ มันก็ทำได้
ครับ
แต่ตอนนี้ไปพี่ผู้พูดสื่อสารเขา เขา เขาก็พูดไทย พี่ก็พูดไทย
ครับ
อืม มันมีตัวแปรสารทางจิตอยู่แล้ว
อืม ครับพี่
อ่า ถ้าทำหน้าที่แบบนี้
ครับ
อืม เพราะว่าพี่ทำหน้าที่หลายศาสนามาเนาะ
ครับ
มันต้องเข้า <chuckles> มันต้องแบบละเอียดในการใช้โปรดสัตว์ในการโปรด
ครับ
เออ แล้วก็ปราบ
อืม
อืม ปรับสมดุลได้เออ
ครับ
บางทีก็พูดกันผ่านทางจิต อืม ภาษาอะไรแปลกๆก็ไม่รู้แต่เข้าใจอะ
ครับ ครับพี่
เออ
รับรู้เลยใช่ไหมครับ?
ใช่ๆ
ครับ
เขาก็ขอโทษขอขมา เออ แบบเหมือนกับเคารพ เออ แบบ
ครับ
อย่างเงี้ย ขอโทษ เหมือนถ้าพูดเป็นไทยก็ ผมขอขมาท่านด้วยขอโทษกันด้วยที่
ครับ
ที่สัตว์ตัวนี้มันล่วงเกินเงี้ย แบบเนี้ย
อืม ครับ
สัตว์ตัวนี้มันล่วงเกิน อืม อย่างน้อยได้ปราบทิฏฐิแล้ว
ครับ
เออ อย่างเงี้ย อืม เขาก็ไม่โกรธพี่นะ
ครับ
เขารู้ไงว่าพี่มาทำอะไรทำหน้าที่มาเกี่ยว
ครับ
เกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ อืม มีความเกี่ยวข้องในบ้านบารมีอะไรตรงนี้มา
ครับ
อืม เขาเลยเปิดทางให้ พี่ก็บอกว่าไม่ได้โกรธหรอก
ครับ
อืม เออ พี่ก็บอกว่าสัตว์ตัวนั้นไม่ตายหรอก
อืม
สัตว์ตัวนั้นไม่ตาย เดี๋ยวก็ต่อ เหมือนกับต่อร่างให้คืน
ครับพี่
เออ ไม่ใช่แบบทำด้วยความพิพากษาโดยที่ไม่สามารถที่จะกลับมาได้
ครับ
พี่ไม่ใช่ทำอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ตัดสินอย่างนั้นนะ
ครับ
ถ้าทำแบบนั้นก็ทำได้ แต่เราทำเพื่อปราบทิฏฐิ
ครับ อ๋อ
สัตว์ตัวนั้นมันก็อ้อแอ้ ๆ เหมือนจะ เออ เหมือนกับลดทิฏฐิแล้วอะ
ครับ
นายเขาที่เป็นเทพก็ ก็ดีเหมือนกัน สั่งสอน
อ๋อ
ตัวนี้มันบ้าง
ครับ
มันค่อนข้างก้าวร้าวทุกวัน
ครับ
อืมก้าวร้าวแล้วมันติดนิสัยแบบนักล่าแบบ
อืม อ๋อครับ
นักล่าแบบใครมาที่ ที่ตรงนี้หวงหวงถิ่น
หวงถิ่นใช่ไหม
เออ
ครับ
พี่ก็บอกว่าพี่เข้าใจว่าสัตว์กึ่งอสูรตัวเนี้ยดูแลสถานที่ตรงนี้ไม่ได้โกรธ
ครับ
อืม เขาก็บอก เทพท่านนั้นก็บอกว่าเราขอบใจท่านมากนะ อืม เราขอบใจท่านมากที่เข้าใจที่ไม่ถือโกรธไม่อะไร
ครับ
ขอบ เราขอโทษที่ล่วงเกิน
อืม
พี่อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้อวดตนนะ
ครับ
<chuckles> นะครับ ถ้าฟังเรื่องราวที่ลึกกว่านี้มีอภินิหารกว่านี้นะ
อืม
นะครับ อันนี้พูดตรงๆ พูดด้วยความจริงใจนะครับ
ครับ
โอ้แต่รูปร่างเขาหล่อมากเลยนะ ใหญ่แบบ
ครับ
ชุดนักรบแบบโอ้โหครับ ค่อนข้างที่จะสูงเท่าที่เท่าที่พี่ดูนะ รูปร่างเขามันขยายได้แต่รูปร่างเขาที่แต่ตอนที่พี่เห็นนะโอ้ใหญ่เท่าแบบประมาณสักสามเมตรนะถ้าคนเราอ่ะสามเมตรแล้วขาอยู่เหนือพื้นแต่งชุดแบบนักรบ
อ๋อ ครับ
เหมือนคล้ายๆกรีกเลยอะกรีกโบราณเลยอะเป็นเทพเป็นเทพ
ครับพี่ อืม
เทพสงคราม
ครับ
อืมสักพักก็ต่อเหมือนกับใช้บุญฤทธิ์ต่อหัวให้
ครับ
จากตอนนั้นก็แบบเออเหมือนเข้าใจก้มเอออย่างงี้วิ่ง
ก้มอ๋อก้มคำ
วิ่งมาหาก็ลูบ
ครับ
ลูบก็แผ่เมตตาให้
อ๋อครับพี่
คือมันเขาทำหน้าที่
ครับ
ตรงนั้นพี่เข้าใจแล้วเขาก็อาจจะติดนิสัยคือว่าเป็นนักล่าคือหวงแหนที่
ครับ
แบบมีภารกิจที่ต้องดูแลตรงนี้ก็ธรรมดาที่เขาต้องติดอารมณ์พวกนี้มา
คือด้วยด้วย
เออ
ด้วยธรรมชาติ อะ ถ้าเป็นหมาเขาก็ซื่อสัตย์หวงถิ่นอยู่แล้ว
อ่า
รักเจ้าของ ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ เขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขา
อ่า ถูกต้องเออนี่แหละ
ครับ อืม
อืม ตอนต่อหัวเสร็จอะ คือว่า ต่ออย่างนี้เสร็จก็ มันก็ประกบกันเองอะนะตามอำนาจจิต
ครับ
อืม เหมือนกับเขาได้พลังไปเพิ่มด้วยนะ
อ๋อครับ
ก็ให้เขาแบบ ให้แบบเขามีเมตตาคุณธรรมมากขึ้น
ครับ
นี่คือช่วยโดยอัตโนมัติไง
อ๋อ
เออ เหมือนกับใส่พลังบารมีเราไปด้วย
ครับ
เออ ไม่ให้แบบทำเกินกว่าเหตุ
ครับ
เออ เนี่ยเราต้องละเอียดการทำงาน
คือให้ปัญญาเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใชๆ
เพ่ราะว่าเขาอาจจะทำโดยสัญชาตญาณ
ตอนเนี้ย เออ ใช่ๆ
ครับ
แล้วทีนี้เนาะ เจรจาพูดคุยกันเสร็จ เออ พี่ก็ให้ พี่ก็ให้เกียรติเขาเนาะ เกียรติเทพท่านนั้น เออ เขาก็นอบน้อมให้เกียรติพี่ อืม ท่านมาเพื่อภารกิจครั้งนี้ใช่ไหม เขาก็ถามแบบ เออ งั้นเชิญข้างใน อืม สักพักก็วาร์ปเข้าไป เข้าไปในที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อืม ไปทำอะไร ไม่ อันนี้ผมไม่ขอพูดแล้วกันเนาะ มันเป็นการแบบ เข้าไปทำหน้าที่ทางจิตหรือรักษาพลังงานนะครับผม รักษาพลังงานที่เชื่อมต่อทางโลกและทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับดินแดนโอลิมปัสสถานที่อย่างนั้น
ครับ
คือ ผมเคยเกี่ยวข้องกับหลายศาสนา คือผมทำงานเนี้ยจิตผมมีทุกศาสนาเป็นหนึ่งเดียวนะ ผมไม่ได้ต้องมีพุทธมีอะไรเออเงี้ยผมอาจจะนับถือพุทธในชาติปัจจุบันก็จริง
ครับ
แต่ทำงานทางจิตผมเป็นกลางทุกศาสนานะครับผม เข้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ โอ้โห มันพูด พูดง่ายๆว่ามัน มันศักดิ์สิทธิ์มาก มัน
ครับ
มีพลังบารมีอะไรอยู่ในนั้น อืม บางทีก็ไปเห็นพลังงานเดิม พลังงานเดิมของเราด้วยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เทพท่านนั้นก็อาจจะไม่รู้ว่า ตอนแรกไม่รู้หรอกว่า เออ พี่มีพลังงานอะไร เคยเป็นอะไรมาเกี่ยวกับตรงนี้
ครับ
มันหลายยุคสมัยเนาะ เพราะว่าพี่แบ่งพลังงานเยอะนะ
ครับ
แบ่งจิตที่ทำหน้าที่
ครับ
กลับไปที่เดิม เออ ก็เห็นพลังงานเราอยู่ เออ เงี้ย เหมือนกับไปเก็บบารมีเก่า
อืม
แล้วก็ไปทำที่ตรงนั้นให้มันสมบูรณ์เชื่อมพลัง
ครับ
ทำหน้าที่ในการโปรดปราบได้เงี้ย ช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณได้ต่อไปเงี้ยอืม
ครับ
ประมาณเนี้ย อืม
อืม
หวังว่าเรื่องนี้คงสร้างความบันเทิงได้นะครับผม ก็ลองพิจารณาเรื่อยๆนะ นะครับผม อืม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ